มีภาพหนึ่งที่ติดอยู่ในหัวของดิฉันมาตลอดเลยค่ะ คือภาพเด็กๆวิ่งเล่นในทุ่งหญ้า แต่ว่าใต้พื้นดินที่พวกเขาวิ่งอยู่นั้น อาจจะมีมรดกจากสงครามเมื่อ สามสิบ ปีก่อนรออยู่ ทุ่นระเบิด มันไม่เคยหลับแล้วก็ไม่เคยลืม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความพยายามของมนุษย์ ในการเก็บกู้ความทรงจำที่เลวร้ายนี้ออกจากผืนดินทั่วโลกค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราจะมาขยี้กันวันนี้มาจากรายงานภาพใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ ชื่อว่า Clearing the Mine สองพันยี่สิบสี่ จาก Mine Action Review ซึ่งละเอียดแล้วก็ครอบคลุมมาก ๆ แล้วเราก็ยังมีงานวิจัยจากไทยที่ให้ภาพเจาะลึกสถานการณ์ตรงชายแดนบ้านเราด้วย เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจจริง ๆ ค่ะว่า สงครามกับการเก็บกู้ระเบิดเนี่ยเอ่อเรากำลังชนะหรือแพ้กันแน่ ความท้าทายจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน แล้วอนาคตจะเป็นยังไง โดยเฉพาะเรื่องของประเทศไทยค่ะ เอาละค่ะมาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย ในรายงานมีตัวเลขหนึ่งที่พอเห็นแล้วก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันที คือเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เป็นปีที่ทั่วโลกสามารถเคลียร์พื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย คือ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ฟังดูดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขมันน่าทึ่งมากจริง ๆ แต่ว่าพอเราเจาะลงไปในรายละเอียดเนี่ย มันกลับเผยให้เห็นภาพที่ไม่เท่าเทียมกันอย่างสุดขั้วเลยครับ คือทุกวันนี้ยังมีพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดอยู่ใน ห้าสิบแปด ประเทศ กับอีก สอง ดินแดน แต่พื้นที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรที่คุณว่ามาเมื่อกี้เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด มาจากความพยายามของแค่ สี่ ประเทศเท่านั้นเองครับ คืออัฟกานิสถาน กัมพูชา โครเอเชีย แล้วก็อิรัก ในขณะเดียวกันมีประเทศที่ได้รับผลกระทบอีกกว่า หนึ่ง ใน สี่ ที่ในปี สองพันยี่สิบสาม ไม่มีการรายงานการเก็บกู้เลยแม้แต่ตารางเมตรเดียว มันเหมือนกับว่าบางประเทศวิ่งเต็มฝีเท้า แต่อีกหลายประเทศยังยังไม่ได้เริ่มออกสตาร์ทด้วยซ้ำครับ
โห ความเหลื่อมล้ำมันสูงขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วในรายงานพูดถึงภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ บ้างไหมคะ ดิฉันเคยได้ยินมาว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่ทุ่นระเบิดที่ผลิตจากโรงงานอย่างเดียวแล้ว
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ ตอนนี้ภัยคุกคามที่น่ากลัวแล้วก็รับมือยากที่สุด คือสิ่งที่เรียกว่าทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดแสวงเครื่อง หรือ improvised เอ พี mines พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นระเบิดที่ประกอบขึ้นเอง ไม่ได้มาตรฐานเลย ใช้ของที่หาได้ทั่วไป เช่น ปุ๋ย ถังแก๊ส หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือ มาทำเป็นตัวจุดชนวน แต่มันถูกออกแบบมาให้ทำงานเหมือนทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเป๊ะๆเลย ซึ่งตามสนธิสัญญาต่อต้านทุ่นระเบิด หรือ เอ พี เอ็ม บี ซี เนี่ย ถือว่าผิดกฎหมายไม่ต่างกันเลยครับ แล้วตอนนี้มันระบาดหนักมากในพื้นที่ขัดแย้งใหม่ๆ อย่างอัฟกานิสถานหรือเมียนมา
แสดงว่าสนธิสัญญาที่ทั่วโลกทำร่วมกันไว้ก็พยายามไล่ตามเทคโนโลยีของสงครามให้ทันเหมือนกัน และในทางปฏิบัติมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนคะ
มันเป็นทั้งดาบและโล่ครับ ตัวสนธิสัญญาในมาตรา ห้า บังคับชัดเจนว่าทุกประเทศที่เป็นสมาชิก ต้องทำลายทุ่นระเบิดทุกชนิดในพื้นที่ของตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้คือกรอบกฎหมายที่แข็งแรงมาก แต่ปัญหาคือเงินครับ การเก็บกู้ระเบิดแสวงเครื่องมันซับซ้อนแล้วก็แพงกว่ามาก บางประเทศไม่มีศักยภาพทางการเงินเลยจริง ๆ ทำให้ตอนนี้เริ่มมีข้อเสนอในที่ประชุมระหว่างประเทศว่า เราควรจะตั้งกองทุน trust โดยสมัครใจขึ้นมา เพื่อระดมทุนช่วยเหลือประเทศที่กำลังลำบากโดยเฉพาะ ให้พวกเขาสามารถทำตามพันธสัญญาได้ ไม่ใช่ปล่อยให้ปัญหามันคาราคาซังอยู่แบบนี้
เข้าใจแล้วค่ะ คือมีทั้งกฎหมาย มีทั้งความพยายามจะแก้ปัญหาเรื่องเงินทุน งั้นเราลองมาดูตัวอย่างจริงกันบ้างดีกว่า ว่าแต่ละประเทศเขารับมือกับปัญหานี้ยังไง เริ่มจากบ้านเราเลยประเทศไทย ในรายงานมีข่าวดีเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าแค่ปีที่แล้วปีเดียวเนี่ย ไทยเราเคลียร์พื้นที่ปนเปื้อนไปได้เกือบครึ่งหนึ่งของที่มีอยู่เลย คือเก็บกู้ไปได้ แปดจุดเจ็ดหก ตารางกิโลเมตร
ใช่ครับ ถือเป็นความก้าวหน้าที่โดดเด่นมาก และถ้าเราดูข้อมูลจากงานวิจัยของไทยมาประกอบด้วย จะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า ปัญหาของไทยมันกระจุกตัวอยู่ตรงไหน ส่วนใหญ่ก็คือแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะที่สระแก้วกับตราด แต่งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ให้เห็นมุมที่น่าสนใจมากๆครับ คือพลังของชุมชนในพื้นที่ เขาไม่ได้รอความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเดียว แต่ชาวบ้านใช้สิ่งที่เรียกว่าทุนของตัวเอง ในการเอาตัวรอดแล้วก็จัดการความเสี่ยงครับ
ทุนที่ว่านี่คือเงินเหรอคะ หรือว่าหมายถึงอะไร
ไม่ใช่แค่เงินเลยครับ แต่มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก งานวิจัยเขาแบ่งเป็น สาม อย่าง หนึ่ง คือ ทุนทางวัฒนธรรม คือความรู้ความเข้าใจพื้นที่แบบที่คนนอกไม่มีทางรู้ เช่น ผู้เฒ่าผู้แก่ที่จำได้ว่า สมัยก่อนทหารเขาเดินเส้นทางไหนกัน หรือตรงไหนเคยเป็นฐานที่มั่น ซึ่งมีโอกาสเจอระเบิดสูง สอง คือ ทุนทางสังคม คือเครือข่ายความสัมพันธ์ การเตือนภัยกันเองในหมู่บ้าน ใครไปเจออะไรมาก็บอกต่อกัน และ สาม คือ ทุนทางเศรษฐกิจ ที่อาจจะเป็นการรวมกลุ่มกันสร้างอาชีพที่ไม่ต้องเสี่ยงเข้าไปในป่าลึก มันคือการที่ชุมชนลุกขึ้นมาจัดการปัญหาด้วยภูมิปัญญาของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากครับ
ฟังดูแล้วเหมือนชาวบ้านต้องปรับตัวเพื่ออยู่กับระเบิดให้ได้ ซึ่งมันก็สะท้อนความซับซ้อนของปัญหาในพื้นที่ได้ดีเลย ดิฉันไปเจอเรื่องเล่าจากแหล่งข่าวในไทยมา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง คือมีครั้งหนึ่งที่ชุดเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยกำลังจะเข้าไปทำงานในพื้นที่ตามแนวชายแดน ปรากฏว่ามีทหารกัมพูชาเดินข้ามมาแล้วบอกว่าห้ามกู้ บอกว่านี่เป็นพื้นที่ของเขา กลายเป็นว่าเรื่องเก็บกู้ระเบิดที่ควรจะเป็นเรื่องมนุษยธรรมแท้ๆ มันกลายเป็น
กลายเป็นประเด็นการเมืองเรื่องเขตแดนที่ละเอียดอ่อนไปเลยใช่ครับ
ค่ะ นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของปัญหาเลยค่ะ มันพิสูจน์เลยว่า คุณจะมีเทคโนโลยีที่ดีที่สุด มีทีมที่เก่งที่สุดในโลก แต่ถ้าคุณแก้ปัญหาการเมืองตรงเส้นเขตแดนแค่ สิบ เมตรไม่ได้ งานมันก็เดินหน้าต่อไม่ได้เหมือนกัน และนี่คือเหตุผลที่งานวิจัยของไทยชิ้นนั้น เสนอทางออกที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเราต้องเลิกมองปัญหานี้ผ่านมิติความมั่นคงทางทหารอย่างเดียวได้แล้ว การใช้กฎอัยการศึก หรือให้ทหารคุมทุกอย่าง มันไม่ตอบโจทย์ แต่ต้องเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่เขาเรียกว่า ภาคีการบริหารสาธารณะ หรือ public governance
ภาคีการบริหารสาธารณะ ฟังดูเป็นศัพท์วิชาการนิดหน่อยนะคะ ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะ พูดง่ายๆก็คือการตั้งวงคุยครับ ที่มีทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้ามานั่งด้วยกันไม่ใช่แค่ทหาร แต่ต้องมีฝ่ายปกครองท้องถิ่น มีนักการทูต มีองค์กรเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญ และที่สำคัญที่สุด คือตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่เอง ให้ทุกคนมาวางแผนแล้วก็ตัดสินใจร่วมกัน มันคือการเปลี่ยนจากการสั่งการจากบนลงล่าง มาเป็นการสร้างความเป็นเจ้าของปัญหาร่วมกัน ซึ่งน่าจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาว
สถานการณ์ที่ไทยแสดงให้เห็นว่าการเมืองในพื้นที่มันซับซ้อนขนาดไหน แต่ความซับซ้อนนั่นอาจจะเอ่อคนละระดับกันเลยถ้าเราไปดูที่อัฟกานิสถาน ที่นั่นรัฐบาลทั้งรัฐบาลยังไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติเลย แล้วแบบนี้มันส่งผลต่อการเก็บกู้ทุ่นระเบิดยังไงบ้างคะ
โอ้โห ที่อัฟกานิสถานนี่คือความซับซ้อนแบบ ยกกำลังสิบเลยครับ เพราะรัฐบาลตาลิบันไม่ได้รับการยอมรับทางการทูต มันเลยเกิดภาวะที่ประหลาดมากในทางกฎหมายระหว่างประเทศ คือพอจะยื่นเอกสารขอขยายเวลาเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามสนธิสัญญา มันทำไม่ได้ เพราะไม่มีใครรับรองเอกสารนั้น แต่ในขณะเดียวกันตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ รัฐบาลตาลิบันในฐานะผู้มีอำนาจควบคุมรัฐ ก็ยังคงมีพันธกรณีที่ต้องปฏิบัติตามสนธิสัญญาอยู่ดี มันเลยติดล็อกทั้งทางการเมืองและทางกฎหมายไปหมดเลยครับ
แล้วผลกระทบที่ตกกับคนทำงานจริง ๆ หรือชาวบ้านในพื้นที่ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
หนักหนาสาหัสเลยครับ พอเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เงินทุนสนับสนุนจากต่างชาติ ที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ลดฮวบลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันน่าเศร้ามากนะครับ ที่ต้องมีการเลิกจ้างเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดผู้เชี่ยวชาญไปเกือบครึ่งหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่เพราะงานหมด แต่เพราะไม่มีเงินจ่าย การทำงานของเจ้าหน้าที่ผู้หญิงก็ยากขึ้นมากจากข้อจำกัดต่างๆ แต่พวกเขาก็พยายามปรับตัวกันนะครับ มีการสร้างทีมแบบผสมเพศที่เรียกว่ามะฮรอม คือให้เจ้าหน้าที่หญิงทำงานคู่กับญาติผู้ชาย เพื่อให้สามารถเข้าไปในชุมชนเพื่อสอนเรื่องความเสี่ยงจากทุ่นระเบิดได้ มันเป็นการดิ้นรนเพื่อทำงานต่อให้ได้ภายใต้ข้อจำกัดที่หนักหน่วงจริง ๆ
ข้ามมาดูที่เพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชากันบ้างนะคะ ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสี่ประเทศที่ผลงานโดดเด่นมาก แต่ดิฉันได้ยินมาว่าเบื้องหลังตัวเลขสวยๆ ก็มีเรื่องที่น่าขบคิดซ่อนอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ นี่เป็นจุดที่รายงานชี้ให้เห็นว่าบางทีสถิติมันก็อาจจะลวงตาเราได้เหมือนกัน การเก็บกู้ส่วนใหญ่ของกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบสาม เกิดขึ้นในพื้นที่นอกแนวชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่ปนเปื้อนเบาบาง มีตัวอย่างที่ชัดมากคือ ในจังหวัดหนึ่ง มีการเคลียร์พื้นที่ไปได้เกือบ สามสิบ ตารางกิโลเมตร แต่เจอกับระเบิดสังหารบุคคลแค่ แปดร้อยหกสิบห้า ลูก
เดี๋ยวนะคะ สามสิบ ตารางกิโลเมตรนี่มันใหญ่มากเลยนะ แต่เจอระเบิดไม่ถึงพันลูก แบบนี้มันหมายความว่าอะไรคะ มันดูไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เลย
นั่นแหละครับคือประเด็น และมันน่าสนใจมากถ้าเราเอากรณีกัมพูชามาวางเทียบกับอัฟกานิสถานเมื่อกี้ กัมพูชากำลังเคลียร์พื้นที่กว้างๆที่ง่าย เพื่อทำตัวเลขตารางกิโลเมตรให้ได้ตามเป้า ในขณะที่อัฟกานิสถานกำลังติดหล่มอยู่กับทุ่งระเบิดแสวงเครื่องที่หนาแน่นและซับซ้อนสุดๆ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญเลยครับว่า ความก้าวหน้าที่แท้จริงในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดคืออะไรกันแน่ มันคือจำนวนตารางกิโลเมตรที่เคลียร์ได้ หรือคือการลดความเสี่ยงในชีวิตประจำวันของผู้คนในพื้นที่อันตรายสูงสุด บางทีตัวชี้วัดที่เราใช้อยู่อาจจะกำลังบอกเราผิดเรื่องก็ได้ครับ
เป็นมุมที่น่าคิดมากจริง ๆ ค่ะ และแน่นอนว่าถ้าพูดถึงความท้าทายในปัจจุบัน เราคงข้ามยูเครนไปไม่ได้เลย ที่นี่น่าจะเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิง เพราะสงครามยังไม่จบด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ สถานะของยูเครนในรายงานคือ ไม่เป็นไปตามแผนอย่างสิ้นเชิง และคาดว่าจะต้องขอขยายเวลาไปอีกไม่รู้กี่ครั้ง ความท้าทายที่เร่งด่วนที่สุดของยูเครนตอนนี้ยังไม่ใช่การเก็บกู้ด้วยซ้ำแต่เป็นแค่การสำรวจเพื่อประเมินให้ได้ก่อนว่าขอบเขตของปัญหามันใหญ่แค่ไหน ซึ่งก็ยังทำไม่ได้เต็มที่เพราะการสู้รบยังดำเนินอยู่ แต่มีประเด็นใหม่ที่น่าสนใจจากยูเครนคือ การผลักดันเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจากสงครามอย่างจริงจัง เขาพยายามจะบรรจุเรื่องนี้เข้าไปในยุทธศาสตร์ชาติเลย เช่นการปนเปื้อนของโลหะหนักจากกระสุนในดินและแหล่งน้ำ ซึ่งจะส่งผลกระทบระยะยาวต่อการเกษตร นอกจากนี้องค์กรระหว่างประเทศที่เข้าไปทำงาน ก็เจอปัญหาทางปฏิบัติที่น่าปวดหัวมาก คือขั้นตอนการขอใบอนุญาตเพื่อใช้ขนส่งแล้วก็จัดเก็บวัตถุระเบิด เพื่อใช้ทำลายทุ่นระเบิดที่เก็บกู้ได้ มันซับซ้อนและใช้เวลานานมากท่ามกลางสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ครับ
จริง การเก็บกู้ระเบิดทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนแค่ไหนคะดิฉันนึกภาพเจ้าหน้าที่เดินถือเครื่องตรวจจับโลหะในสนาม ยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่าคะ
ภาพนั้นก็ยังมีอยู่ครับ แต่ตอนนี้เรามีเครื่องมือที่เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเข้ามาช่วยเยอะมาก อย่างที่แองโกลาเขาใช้เครื่องตรวจจับแบบ สอง เซนเซอร์ที่ชื่อว่า เอช เอส ที ไอ ดี ไอ เอส คือนอกจากจะมีตัวจับโลหะแล้ว มันยังมีเรดาร์เจาะทะลุดิน หรือ Ground Penetrating Radar ติดไปด้วย ทำให้มันพอบอกได้ว่าสัญญาณโลหะที่เจอเนี่ย น่าจะเป็นทุ่นระเบิดที่มีรูปทรงเฉพาะ หรือเป็นแค่เศษกระป๋องหรือสะเก็ดระเบิดทั่วไป
โห แบบนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาขุดทุกครั้งที่เครื่องร้องแล้วสิคะ
ใช่เลยครับ มันลดเวลาการทำงานไปได้มหาศาล หรืออย่างที่ศรีลังกา พื้นที่ปนเปื้อนมันอยู่ในป่าทึบมาก เดินเท้าเข้าไปสำรวจก็ยากและอันตราย ตอนนี้เขาใช้โดรนขนาดใหญ่ ติดเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า LiDAR ซึ่งมันจะยิงเลเซอร์ลงไปที่พื้นเป็นล้านล้านจุด แล้วสร้างแบบจำลองภูมิประเทศสามมิติขึ้นมา ทำให้เรามองทะลุใบไม้ที่หนาทึบ ลงไปเห็นร่องรอยของแนวสนามเพลาะ หรือหลุมระเบิดเก่าที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ได้ เหมือนเรามีสายตาเอ็กซเรย์เลยทีเดียวครับ
ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ เทคโนโลยีพวกนี้มันเปลี่ยนโฉมหน้าของการทำงานไปเลย
มันเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลยครับ เพราะหัวใจของการทำงานด้านนี้คือประสิทธิภาพ เทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเร่งกระบวนการที่เรียกว่า การส่งมอบพื้นที่คืน หรือ land release ให้เร็วขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งความหมายของมันลึกซึ้งกว่าแค่การทำลายระเบิดนะครับ แต่มันคือการคืนชีวิตคืนที่ดินทำกินที่ปลอดภัยให้ชาวบ้านได้เร็วขึ้น และที่น่าสนใจคือรายงานฉบับปีนี้มีการเพิ่มเกณฑ์การประเมินผลใหม่เข้าไปด้วย คือหัวข้อนโยบายและการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม นี่สะท้อนชัดเจนว่าวงการนี้กำลังโตขึ้น เขามองภาพรวมมากขึ้น ไม่ใช่แค่ก้มหน้าก้มตาเก็บกู้อย่างเดียว แต่คิดถึงผลกระทบในมิติอื่น ๆ ควบคู่ไปด้วย
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาสรุปภาพทั้งหมดที่คุยกันมาหน่อยดีกว่า จากที่ฟังดูทั้งหมด เหมือนกับว่าโลกเรามีความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็จริง แต่ความก้าวหน้านั้นมันกระจุกตัวอยู่แค่ไม่กี่ที่ และเบื้องหลังความสำเร็จก็เต็มไปด้วยความซับซ้อนที่โยงใยกันไปหมด ทั้งเทคโนโลยี การเมือง เงินทุน และพลังของชุมชนเอง
ถูกต้องครับ ถ้าเราเชื่อมทุกจุดเข้าด้วยกัน จะเห็นว่าเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การเอาเหล็กออกจากดิน แต่มันคือการสร้างสันติภาพและการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นมาก และแม้จะมีความท้าทายเต็มไปหมด แต่ในรายงานก็ยังมองเห็นความเป็นไปได้นะครับ เขาตั้งเป้าที่ท้าทายมากกว่าหลายประเทศ เช่นแองโกลา กัมพูชา ชาด โครเอเชีย หรือแม้กระทั่งไทยเราเอง มีศักยภาพที่จะประกาศตัวเองว่าปลอดทุ่นระเบิดได้อย่างสมบูรณ์ภายในปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อนิดหนึ่งครับ ตลอดการสนทนาของเรา เราพูดถึงการเก็บกู้ระเบิดออกจากผืนดิน ซึ่งรายงานฉบับนี้ก็ให้ข้อมูลที่ชัดเจนมาก แต่ในรายงานก็มีการพูดถึงความท้าทายในการจัดการความเสี่ยงที่ยังหลงเหลือ หรือ residual risk หลังจากประกาศว่าพื้นที่นั้นปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ซึ่งมันนำไปสู่คำถามที่ผมว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นมากสำหรับเราทุกคน คือ ชุมชนจะก้าวข้ามมรดกทางใจที่ทุ่นระเบิดทิ้งไว้ได้อย่างไร ต่อให้พื้นที่ถูกประกาศว่าปลอดภัยอย่างเป็นทางการแล้ว ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกัน กว่าที่ความกลัวจะถูกเก็บกู้ออกจากหัวใจของชาวบ้านจนหมดสิ้น และทำให้พวกเขากล้ากลับไปเดินเท้าเปล่าบนผืนดินนั้นได้อย่างสนิทใจอีกครั้ง การเก็บกู้ทุ่นระเบิดออกจากวัฒนธรรมและความทรงจำของผู้คนอย่างแท้จริงนั้น มันหน้าตาเป็นอย่างไรกันแน่ครับ